ว่าแต่สิบโมงเช้าจนตอนนี้สิบสองโมง โอ้ คือสองโมง แบบนั้นหมดอีก โอ้ วัน วันนานเกินแถวสับก็ร้อน ก็กราบสวัสดีคนครับ ในช่อง เคเวอร์เสียงครับ กลับมาต่อกับ นัก หมอป่าปีศาจกันเลยนะครับ มาต่อกันเลย อืม ถ้าฉันต้องรีบหนีไปแล้ว แต่ฉันต้องรีบหนีไปไหนดี เออใช่ ทางนี้มันอยู่ใกล้กับในเมืองนี่นะ แต่ฉันจะหาทางไปอยู่ใกล้กันในเมืองยังไง เออ นั่นมันป้ายอะไรอ่ะ ป้ายเหมือนป้ายรถเมล์เลยแฮะ แต่ไม่ใช่ เนี่ยป้าย ชื่อเมือง เวเนสตี้ เป็นเมืองแห่งคนรวย และเมืองเนี้ยความปลอดภัยสูงมาก ทาง ทางไป สิบห้ากิโลเมตร เดี๋ยวเนาะ สิบห้ากิโลเมตร สิบห้ากิโล ฉันก็เลือดออกตายดิ งั้นฉันเดินไปดูใกล้ๆหน่อยดีกว่า เผื่อมันจะมีทางไปอื่นมั่ง แต่ฉันต้องแก้ให้มันหาย ให้มันแบบหยุดเลือดออกสักที ไม่งั้น ตัวนั้นจะมาแน่ ไอตัวสัตว์ประหลาดตัวนั้น ฉันต้องฉีกเชื่อตัวเอง ถึงจะไม่เสียดายเพราะเธอเพราะเพื่อเชื่อฉัน เอาเถอะมามัดแขนหน่อยอย่างน้อย ดีกว่าให้มันเลือดหยดไปมันตามกินมาได้ มันตามกินมาได้ ฉันเอาตายแน่ ฉันมันถึงมันถึงฉันตายแน่ ไม่ใช่เอาตายแน่ โอเค งั้น เดี๋ยว มันต้องไปไหนก่อน ไปดึงดู อืม มันเขียนว่ามีทางอื่นด้วย นอกจากป้ายรถเมล์แล้วมีป้ายรถเมล์เนาะ มี มีรถขนส่ง แต่สองข้อสองข้อนั้นฉันก็น่าจะหาไม่เจอแล้ว เพราะฉันไม่มีตังค์ ถ้าฉันเดินไปฉันก็ใช้กิก ใช้อีกหลายกิโลกว่าฉันจะฉันจะตายก่อน หืม นอนรถอะไรอ่ะ เฮ้ย ว่าไง หืม มีคนอยู่ข้างทางเนี่ยเหรอ เบรกก่อนแล้วกัน ดาวกระจายแบบของ original แค่ดาวกระจายกอล์ฟเกรดเอจะสู้อะไรกับของฉันได้ล่ะ โล่สหารฟ้า โอ้ โล่กันได้ มันเป็นไงของกอล์ฟเกรดเอจะชนะของฉันที่เป็นของแท้ได้ไง อ๋อเหรอ แล้วถ้าเป็นอย่างหนึ่งนะนายไม่ได้ดูเลยเหรอ หึอะไรอ่ะ มันอยู่ข้างบนเต็มเมื่อไหร่ ยิงได้ ฟูม อืม ขึ้นมาเลย อืม เออ ไม่เป็นไร ก็ฉันก็จะขึ้นมานะ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ฉัน ฉันจะไปทางนั้นอยู่แล้ว กำลังขี่มันนี่กำลังไปข้างหน้า ดีหน่อยเรามาถูกแบบโง่ๆมาก โอ้ยก็โง่เกิน นี่จบ ขี้เกียจวาดด้วยคือ อยู่ในรถบรรทุกก็ดีอยู่หรอกแต่นั้นมันอะไรอะ เออ ถ้าจะไปส่งได้นะ ไม่ใช่เพราะฉันจะไปทางพอดีฉันจะไปขายถ่าน เพราะฉัน ส่งถ่านเพื่อจะไปทำเป็นแร่ แล้วนายมาจากไหนกันล่ะแล้วช่วยบอกหน่อยได้ไหม อ๋อฉันเออพอดีฉัน นกปลามานะก็เลย มาอยู่ที่นี่ นายนายจะพาฉันไปอยู่ในเมืองใช่ไหม ก็ใช่แหละเพราะฉันจะไปทางนี้พอดี ควันดำมาก มีคนเดินมา อืม นี่ฉันมามาช้าเกินไป ยี่สิบชั่วโมงเนี่ย หืมเลือดตกเยอะจัง เลือดของสัตว์ตัวไหนนอ เลีย รู้สึกแม่งๆแล้ววะไอ้ทางนั้นจะไปอ่ะ มันเป็นทางอันตรายแล้วเว้ยต้องรีบไปแล้ว ไม่งั้นเขาจะตายแน่ตายจริงด้วย ฉันมาช้าเกิน โถ่เอ้ย ก็ขอจบคลิปนี้นะผู้ชม พอดีทำมาเป็นสภาพเป็นงั้นพอดี คือวาดเยอะเกินไม่ได้คือแบบเป็นคนขี้เกียจเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้คนแบบขี้เกียจอย่างอย่างแบบขนาดนั้น ก็เลย ให้ว่าแบบเนี้ยครึ่งต่อครึ่ง ทำไมผสมกับไอ้ยังมีตะขาบกับหมอผ่าตัดปีศาจก็เพราะว่าคือนึกเรื่องไม่ออกไงก็เลยผสมกันมั่วเลย ก็ขอจบคลิปนี้นะผู้ชม จี จี Easy ขอโทษแล้วกัน